สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Station โสเหล่นะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดต บรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับผม ท่ามกลางสายฝนนะครับผมอาหารนี้ก็เป็น บรรยากาศนะครับสายฝนนะครับตกที่บขส.สุรินทร์นะครับผมก็ส่งท้าย สิ้นเดือนนะครับผมวันนี้วันที่ 30 มิถุนายนนะครับ2567นะครับผมบรรยากาศก็ ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมก็ที่จอดอยู่นี้นะครับก็มีรถ นะครับรถ โดยสารนะครับก็คอยให้บริการนะครับผมก็ที่จอดอยู่ก็มีรถตู้นะครับสาย 292 นะครับผมก็เป็นสายสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับผมใครจะไปศรีสะเกษนะครับก็สามารถสอบถามข้อมูลได้นะครับมีจนถึงเวลา 18.00 น.นะครับผม อันนี้ก็เป็นรถ2แถวนะครับสุรินทร์เมืองทีศรีขอรภูมินะครับผมก็ยังให้บริการอยู่นะครับผม อันนี้ก็เป็น บรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับผม ก็มีรถทัวร์นะครับ รถทัวร์สาย274นะครับเที่ยวนี้น่าจะออกเวลา 17.00 น.นะครับผมไปโคราชนะครับเที่ยวสุดท้ายนะครับแล้วก็ รถทัวร์นะครับผม101นะครับผม101นะครับผมก็เที่ยวสุดท้ายเหมือนกันนะครับเวลา 18.00 น.นะครับผม นี่ก็เป็นตุ๊กตุ๊กวินมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็ยังคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม ใครที่จะเดินทางนะครับผมก็สอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผม เนี่ยก็เป็นบรรยากาศนะครับท่ามกลางสายฝนนะครับผมบรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับผมนี่ครับบรรยากาศนะครับผม ใครที่จะเดินทางนะครับสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมมี รถโดยสารนะครับผมช่วงเวลานี้นะครับผมก็ที่จอดอยู่นะครับผมก็ ยังจอดให้บริการอยู่นะครับก็รถตู้ก็รถศรีสะเกษอันนี้ก็เป็นรถบัสไป101เมืองสวงสุรินทร์นะครับสาย550นะครับเที่ยวนี้ออกเวลา 17.00 น.นะครับผมบรรยากาศ วันนี้นะครับก็ สายฝนนะครับผม บรรยากาศสายฝนนะครับ ท่ามกลางสายฝน ชุ่มฉ่ำเลยนะครับผมแอดก็เอาบรรยากาศ ที่บขส.สุรินทร์มาให้รับชมกันนะครับผม ก็ฝนตกชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวเลยนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมก็ จะได้ คลายร้อนนะครับแล้วก็ ทำให้ เกษตรกรนะครับผมพืชผักนะครับผม ข้าวนะครับผมก็ อุดมสมบูรณ์นะครับผมอันนี้ก็เป็นรถสุรินทร์ศรีขอรภูมิรัตนบุรีนะครับผม นี่บรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับ ที่บขส.สุรินทร์นะครับก็มีรถหลากหลายเส้นทางนะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมไม่ว่าจะไปร้อยเอ็ดไปขอนแก่นนะครับไปกรุงเทพนะครับผม ไปช่องเม็กนะครับผมโอ้หลายที่เลยนะครับผมถ้าพูดก็เยอะนะครับเชียงใหม่พัทยาระยองอุบลนะครับภูเก็ตก็ไปได้นะครับผมหัวหินก็มีนะครับมุกดาหารก็มีนะครับที่บขส.สุรินทร์นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม บรรยากาศนะครับผม อย่างบรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับ นี่ก็เป็นรถตู้นะครับ รถตู้ไปรัตนะไปศรีขอรภูมินะครับผม ก็มีรถหลากหลายเส้นทางนะครับผมคอยให้บริการตลอดเลยนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม ในบรรยากาศนะครับก็ที่บขส.สุรินทร์นะครับผมช่วงนี้นะครับผมก็ เป็นบขส.ที่มีรถวิ่งเข้าออกเกือบ ตลอดทั้งวันเลยนะครับผมจนถึงกลางคืนนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับเข้ามาที่บขส.สุรินทร์นะครับก็มาพักที่ชานชาลานะครับที่พักของผู้โดยสารได้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม บรรยากาศนะครับก็มีตุ๊กๆคอยให้บริการนะครับผม ฝั่งที่แอดยืนอยู่นะครับก็เป็นฝั่งทาง ขาเข้านะครับขาเข้านะครับผม เป็นบรรยากาศนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมบรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับผม ฝนตกนะครับก็จะชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งดีนะครับผมดูท้องฟ้านะครับผม ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เลยนะครับผม เราก็เดินดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับผม นะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ช่วงเวลานี้นะครับผม นะครับผมอันนี้ก็เป็นทางเข้านะครับเป็นทางเข้า บรรยากาศ ชุ่มฉ่ำด้วยสายฝนเลยนะครับผม เราพาเดินชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับผมใครที่จะมาบขส.นะครับก็สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมว่า ไปยังไงที่ไหนยังไงนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บขส.นะครับผม เนี่ยก็เป็นรถตู้สุรินทร์จอมพระท่าตูมนะครับผม บรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับผม ใครที่จะเดินทางนะครับผมสามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม นะครับบรรยากาศ ที่บขส.สุรินทร์ มาดูชุ่มฉ่ำนะครับผม มาดูนะครับผมบรรยากาศ ชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะครับผม ใครที่จะเดินทางนะครับผมก็สอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับ บรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับผมแล้วก็เดินเข้ามา บรรยากาศ ก็มีรถตู้ไปช่องจอมนะครับใครจะไปชายแดนช่องจอมก็สอบถามข้อมูลการเดินทางได้นะครับผม บรรยากาศ ที่บขส.สุรินทร์นะครับผม เป็นด้านหลังบขส.นะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับผมก็ สอบถามได้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับผม บรรยากาศนะครับผมการเดินทางนะครับผม ก็เอามาให้ชมบรรยากาศคร่าวๆนะครับที่บขส.สุรินทร์นะครับผมก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝน <laughs> ก็เอามาอัปเดตบรรยากาศ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจกับช่อง Station โสเหล่ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผม